สวัสดีค่ะ เอ๊ะ วันนี้ทำไมมาชงกาแฟตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ จริงๆแล้ววันนี้เราจะใช้สีของกาแฟให้กับภาพในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้กาแฟดำแล้วก็กาแฟแบบ ทรี in วัน นั่นเองนะคะ โทนสีแบบ ทรี in วัน ก็จะนุ่มๆละมุนละมุนนิดนึงเราจะมาลองเทสสีกันดูนะคะว่าโทนสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าหากว่าไปอยู่บนกระดาษของเรานะคะ สีก็จะได้ออกเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะขอใช้สีน้ำเข้าไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าโทนสีของกาแฟนั้นดูในจานสีแล้วรู้สึกว่าสีมีความเข้มอ่อนแตกต่างกันเนาะ แต่พออยู่ในกระดาษอะซึ่งความแตกต่างนี้มันมันไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ บนกระดาษเราก็เลยจะใช้สีน้ำเนี่ยมาช่วยด้วยนิดนึงนะคะ อาจจะช่วยในเรื่องของการตัดเส้นการใช้สีของสีปากแล้วก็ขนตานะคะครั้งนี้เราก็จะใช้เทคนิคแบบเปียกบนแห้งทั้งงานเลยนะคะ เนื่องจากใช้เป็นโทนสีกาแฟเนาะก็เลยใช้เป็นเทคนิคนี้ก็แล้วกัน ข้อควรระวังในการใช้สีกาแฟลงบนงานนะคะ สีเขาจะมีความแห้งเร็วมากๆ ถ้าเกลี่ยงานแล้วก็ขอให้รีบเกลี่ยตั้งแต่เนิ่นๆ ตอนที่สีเขายังไม่แห้งนะคะ พอเราใช้สีน้ำเข้ามาร่วมด้วยมันก็ทำให้เรานึกถึงท่านท่านหนึ่ง ในคำพูดบางประโยคที่ทำให้เรารู้สึกว่าสะอึกกันเลยทีเดียวนะคะ อธิบายมาสิคะ ผลงานชิ้นนี้หนูทำขึ้นมาโดยใช้สีกาแฟแทนสีน้ำค่ะ ภาพนี้ใครเป็นพระเอกของภาพ กาแฟค่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ เห็นชัดๆว่าเป็นสีน้ำ สีกาแฟค่ะ แน่ใจแล้วนะ แน่ใจค่ะ ฉันเตือนแล้วนะ คือหนูใช้สีน้ำไปนิดนึงเองนะคะ เออ <laughs> จริงๆเราก็อยากจะใช้สีกาแฟทั้งภาพอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสีมันเป็นโทนเดียวกันมากจนเกินไป ชีวิตที่ขาดสีสัน มันก็เหมือนขาดกาแฟนั่นแหละทุกคน เฮ้อ โยงมาได้ยังไงเนี่ย จริงๆเราก็เคยลงสีงานแบบโทนเดียวอยู่นะคะ ก็เป็นภาพนี้เลยเนาะ สีซึ่งแบบมันก็มีความแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่เนาะ มันก็จะดูยากนิดนึง ว่าอะไรตรงไหนเป็นยังไง เพราะว่าความชัดของเงาเนี่ยเราอยากจะให้มีความชัดของเงาเยอะขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นโทนสีของผู้หญิงด้วยแหละ เราถึงอยากได้ความที่มีสีสันสดใสเข้ามาด้วยนะคะ ที่ไม่อยากจะได้สีแค่กาแฟสีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ พอมีสีแดงที่เปลือกตา พอมีสีแดงที่ปากก็รู้สึกว่าภาพมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะนะคะ อันนี้ก็จะมีการแอบเติมสีทองลงไปให้เขาด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับดวงตาแล้วก็รอยบนหน้าผากของหญิงสาวผู้นี้นั่นเอง ไม่ใช่อะไรหรอก เรานะมันเป็นคนเยอะนั่นเอง ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เอาล่ะ มาพูดสิ่งสำคัญของโทนสีกันดีกว่า ซึ่งโทนสีที่เป็นโทนสีใกล้เคียงกัน โทนสีที่เป็นโทนสีเดียว ข้อสำคัญในการลงสีคือเราจะต้องมีการเว้นแสงให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเราจะต้องตัดเส้นให้เขาด้วยเนาะ พอเราเว้นแสงปุ๊บเราก็จะมองออกมากขึ้นว่าเงามันอยู่ช่วงตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็งานน่ะดูมีมิติมากขึ้น อ่า เรื่องของการตัดเส้นเราจะขอใช้เป็นสีน้ำก็แล้วกันนะคะ ซึ่งเราจะใช้สีน้ำตาลออกส้มแดงนะคะ มาผสมกับสีกาแฟเข้มเนาะ ตัวที่เป็นรอยยับของผ้าเราก็เลยจะต้องใช้การตัดเส้นเข้ามาช่วยด้วยนิดนึงนะคะ ตัวที่เป็นสีขาวให้กับผ้าที่อยู่ตรงหน้าอก ซึ่งเราจะต้องใช้สีขาวเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเว้นแสงไม่ได้แล้วนะคะ พักจิบน้ำสักหน่อยสิ เออ มีตู้เย็น และก็ยังมีน้ำแข็งอีกที ใช่สิ ประเทศไทยมันยังเย็นไม่พอ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่บนกระทะทองแดงกันแน่ ร้อนเหลือเกิน เอาล่ะ สีเครื่องประดับต่างๆบนผมของแม่นางนั้นเราจะขอใช้สีน้ำตาลส้มก็แล้วกันนะคะ เพื่อให้ตัดสีกับโทนสีน้ำตาลเหลืองของสีของกาแฟนั่นเอง เราก็จะขอใช้สีอื่นแต่ก็ยังเป็นโทนร้อนหรือว่าโทนอุ่นอยู่นะคะ เพื่อให้โทนสีมีความกลมกลืนกันด้วยนะคะ เวลาเส้นผมที่อยู่ไกลออกไปหรือว่าเส้นผมที่อยู่ทางด้านนอกนั้นเราจะใช้โทนสีอ่อนให้กับเขานะคะ แล้วสีที่จะอยู่ติดกับช่วงหน้าผากช่วงไรผมอะไรประมาณนี้ก็จะให้เป็นสีเข้มเนาะ เพราะว่าจะมีความตกกระทบของเงาเข้ามาด้วยนะคะ ก็อาจจะมีใช้สีเข้มเข้ามานะคะแล้วก็ตัวที่เป็นเส้นผมเส้นเล็กๆนั้นเราก็จะใช้ออกเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ มาตัดเป็นเส้นซึ่งไม่จำเป็นต้องทำเส้นผมแบบนี้ทั้งหัวนะคะ การทำทั้งผมอาจจะไม่ได้ช่วยให้มีจุดเด่นอะไรมากนะคะ เราก็จะใช้เป็นแค่บางส่วนที่ให้ดูเหมือนเส้นผมเป็นช่อเฉยๆนะคะ นี่คือนิตโต้เทปหรือจะเรียกว่านิตโต้เฉยๆก็ได้ สามารถใช้ร่วมกับกระดาษได้เลย เพราะตัวนี้จะไม่กินกระดาษนะคะ นิตโต้กับกระดาษกาวนั้นเหมือนกันไหม ทำไมดูคล้ายกันจังเลย ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ตัวกระดาษกาวหรือว่ากาวย่นนั้นถ้าเราใช้ร่วมกับกระดาษหรือว่าแปะไปบนกระดาษแล้วนะคะ นางก็จะกินกระดาษของเราเวลาเราฉีกออกมันก็จะขาดกระจุยออกมาด้วยกัน ถ้าทำบนงานนี้แล้วก็งานเละแน่นอนเลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Noomay Art ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ